ครับท่านผู้ชมครับยังจำภาพเหตุการณ์เมื่อ2 เดือนที่แล้วได้นะครับวันนี้ผมกลับมาเยี่ยมพี่วันเพ็ญอีกครั้งหนึ่งพี่วันเพ็ญครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับผมวันเพ็ญเนียมจันทร์ครับเจ้าของหมูครับ
ครับ คนเดิมนะ
ครับ
เมื่อ2 เดือนที่แล้วเรามายืนอยู่ตรงนี้กลิ่นเป็นไง
ครับ กินหอมดีครับ
โอ้ กลิ่นเป็นไง
กินหอมตัวนี้ไม่มีกินหอมแล้วครับแม่
ปรากฏว่าจากวันนั้นที่ท่านผู้ชมแปลกใจนึกว่าพี่วันเพ็ญเนี่ยเลี้ยงหมู700 ตัวเพราะกลิ่นมันบอกขนาดนั้น
ใช่
แต่มาวันนี้2 เดือนผ่านไปโอ้โห
ไม่มีกินแล้ว
ไม่มีกลิ่นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วไปดูสิครับว่าไอหมู7
ใช่
ตัวเมื่อ2 เดือนที่แล้วไปดูสิครับว่าตัวขนาดไหน นี่เลย โอ้โห พี่วันเพ็ญมันเป็นไงเนี่ยเท่าที่เราเลี้ยงหมูมา
ได้โตขึ้น
เป็นไงพอใจไหม
จาก15 โลมาขึ้นมา70 โลโดยประมาณนี้
โอ้โหใช้ระยะเวลาเพียง2 เดือนนะ
2เดือน 2 เดือน
แล้วท่านผู้ชมครับปรากฏว่าระยะเวลา2 เดือนเนี่ย
ครับ
ผสมโกรฟีดให้กินทุกมื้อไหม
ไม่ถูกมือครับ
นั่นเป็นซะอย่างนี้แหละ <laughs> เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับนี่ขนาดไม่ทุกมื้อนะเอาพี่ให้กินยังไง
ครับ
กี่วันให้ทีหนึ่ง
2 วันให้ทิ้ง3 วันให้ทิ้ง
โอ้2 วันถึงจะให้โกรฟีด
ละ
3 วันถึงจะให้โกรฟีด
โอเคนั่น
โอ้โหท่านผู้ชมครับวันนี้นะต้องขอบอกเลยถ้าเกษตรกรต้องการผลลัพธ์อย่างชัดเจนต้องให้กินทุกมื้อครับ เหตุผลเพราะตัวโกรฟีดจะไปช่วยทำให้อาหารที่เราให้หมูไปเนี่ยมันจะ absorb เป็นอัตราการแลกเนื้อได้เต็ม 100% แต่ไม่เป็นไรครับ2 วัน 3 วันเกษตรกรก็พอใช้แล้วปรากฏว่า
ดีขึ้น
ผลที่ออกมาอย่างเงี้ย
ครับมันดีขึ้นน่ะ
ขนาดให้มั่งไม่ให้มั่ง
ใช่
โอ้โห
ครับดีเรื่องจริงเลยผมปฏิบัติอย่างนั้นก็ต้องพูดไปอย่างนั้นนี่ของจริง
ครับ ครับครับครับโอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนะ จำได้นะไอ้7
ใช่
ตัว
ใช่
ยังเหลืออยู่ครบ
ครับ
แล้วการกินอาหารนี่หมดไปประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเท่านี้ต้องไปดูในผมจดไว้จำไม่ได้ประมาณกินประมาณตัว4 ตัวต่อลูกอะ
4 ตัว
ต่อลูก
ต่อ1 กระสอบ
สี่กระสอบต่อ1 ตัวพูดผิด ผมชอบพูดกลับ
คนเพชรชอบพูดกลับ
ใช่
นะคือ1ตัวเนี่ยหมดไปแล้ว4กระสอบ
ใช่โอ้โห
ภายในระยะเวลา2เดือน
ครับ
หรือ60วัน
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือผลงานโกรฟีดแต่ขอบอกนะครับท่านผู้ชมครับนี่ขนาดว่า ใช้บ้าง ให้กินบ้างไม่ให้กินบ้างเพื่ออะไรครับ
ครับ ประหยัด
อ๋อ <laughs> แล้วประหยัดสมใจไหม
สมใจเดี๋ยวอาหารไอ้หมูนี่ไม่ประหยัดมันคืนแล้วแต่หญ้าเราประหยัดไอ้โควิดเราประหยัด แต่หมูเราก็ได้อย่างใจเรา
แล้วมันป่วยไหม
ไม่ป่วย
ไม่ป่วยเลยเพราะว่าอดีตที่พี่วันเพ็ญบอกว่าเลี้ยงหมูมาเจ๊งเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
มันตายที่
มันตายใช่ไหม
มันตาย มันเก็ดลาหอยขี้อยู่เลยมันลองตัวนี้ดีขึ้น
พอมาใช้โกรฟีดแล้วไม่ตายเลย
ก็เลยจับมา11ตัว
อ๋อ
ซื้อจริงไป20
อ๋อตั้งใจจะจับ11ตัวแต่เขาเอามาให้
ไอ้20 โอ้โห
20 นี่แหละครับเครดิตดีนะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูสิว่าที่เอามา20ตัว
ครับ
ก็เหมือนกับไอ้เจ้า7ตัวเมื่อ2เดือนที่แล้ว
ครับ
แล้วก็พิสูจน์ดูนะ
จับ
ว่าใช้โกรฟีดแล้วมันจะโตแบบนี้ไหม ถามจริงๆเลยวันนี้พอใจกับผลงานโกรฟีดระดับไหน
ก็ ระดับสูงแล้ว
สูงเลย
เพราะผมให้น้อยกินน้อยแต่หมูมาดับนี่ถือว่าระดับสูง
สูงเลยถ้าคะแนนเต็ม10เนี่ยให้เท่าไหร่
ให้เก่า
ให้9เลยเอาละครับให้มั่งไม่ให้มั่งแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาพอใจ
เด้ ใช่
ในระดับสูงสุด ครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเสียงตอบรับจากเกษตรกรที่ใช้จริงนะฮะประสบความสำเร็จจริงๆและสิ่งที่สำคัญผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าเมื่อ2เดือนที่แล้วนะฮะหมูคอกนี้7ตัวตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่วันนี้7ตัวตัวขนาดนี้ผลงานเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
ท่านอยากได้รับผลลัพธ์แบบนี้นะครับต้องตั้งใจใช้และสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องใช้แบบสม่ำเสมอ <laughs> วันนี้รายการโกรฟีดพารวยขอลาท่านไปก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้3ตัว คอกนี้3ตัว คอกนู้น2แต่ข้างล่างอีก5
นี่กี่เดือนครับ
5ตัว
ท่านสามารถติดตามรับชมวิดีโอคลิปตัวอย่างของเกษตรกรผู้ใช้โกรฟีดที่ประสบความสำเร็จ และสัตว์เศรษฐกิจประเภทอื่นๆได้ที่ YouTube Channel Bovorn Tv และ www.bovorntv.com